ชื่ออะไรครับ
ชื่อมะปางค่ะ
คารวยครับ
โอ๊ตค่ะ
ชื่อโมเนียค่ะ
ต้นฝนค่ะ
อีสเตอร์ค่ะ
จิ๊กซอว์
ขิมค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยค่ะ
ชื่อบีมครับพีพีครับ
พี่เอ็มครับ
ฟิล์มครับ
ชื่อมะนาวค่ะ
เรียนหลักสูตรอะไรครับ
เรียนมัลติมีเดียค่ะ
ทัศนศิลป์ครับ
น้องๆอยู่หลักสูตรอะไรกันครับ แล้วทำไมถึงเลือกเรียนหลักสูตรนี้ครับ
อยากคิดบทคิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พอดีก็มี skill ด้านนี้อยู่บ้าง แล้วก็อยากพัฒนาให้เป็นในการทำงานได้ครับ
เขาชอบในการวาดรูปในการถ่ายภาพ แล้วก็ได้เรียนต่างๆมากมายอะไรเงี้ยที่ครูเขาสอนอาจารย์สอนอะไรเงี้ย
ชอบออกแบบตัวละครครับ แล้วก็คิดว่าอยากต่อยอดไปได้มากกว่านี้ครับ เลยเข้าคณะนี้เพื่อที่ว่าจะได้สานฝันตัวเองขึ้นครับ
ชอบวาดรูปค่ะ แล้วก็อยากสร้าง character สร้างตัวละครวันนี้ค่ะ
ก็เริ่มแรกก็ชอบวาดรูปค่ะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มสนใจ art toy ก็เลยเข้ามาเรียนใช่
ค่ะ เป็นสาขาที่สามารถแสดงจินตนาการของตัวเองได้เต็มที่ด้วยค่ะ
มีความชอบทางด้านนี้อยู่แล้ว ก็เลยเลือกที่จะมาต่อยอดให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
ก็ชื่นชอบในการตัดต่ออยู่แล้วครับ ก็เลยอยากลองเรียนดูครับศึกษาดูครับ
ก็ส่วนตัวผมเรียนมาเกี่ยวกับสายนี้ด้วย ก็เลยอยากมาต่อยอด
ชอบวาดรูปค่ะ
ชอบวาดรูป
ชอบวาดรูป
วาดรูปได้ค่ะ
รู้สึกว่าอยากเรียนรู้ให้มันลึกกว่าเดิมค่ะ
อุ้ยคนนี้ดูมีความรู้นะ
ชอบศิลปะค่ะ
สุดท้ายครับ
ชอบวาดรูปค่ะ แล้วก็อยากพัฒนาฝีมือของตัวเองให้มันมากขึ้นกว่าเดิม จากที่มีแล้วแค่
โอเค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  แล้วก็จบไปเนี่ย คิดว่าตัวเองจะทำงานอะไร
คงจะเป็นศิลปินอิสระก่อนถ้าเบื่อแล้วก็คงจะไปสอบเข้าข้าราชการ
อยากเป็นครูศิลปะค่ะ
กราฟิกไม่ก็ศิลปินอิสระค่ะ วาดภาพลงในแบบว่ากระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็เอาไปขายแบบทำเกี่ยวกับวาดภาพขายประมาณนี้
มีเป้าหมายไหมว่าเราจะทำงานอะไรในทางสายนี้
จริงๆ อยากทำงานพวกในวงการมากกว่าค่ะ แต่ว่าแบบมันก็เป็นไปได้ยากอะไรอย่างนี้ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปค่ะ
ก็ออกแบบอะไรเงี้ยนะครับ อยากมีแบบแบรนด์เป็นของตัวเองอะไร
หนึ่งเพลงให้กับรุ่นพี่ของเรา
เสือเส้นค่ะ
มีแต่เส้นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้น เมาแล้วก็เต้น เมื่อยแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้
ขอเพลงหนึ่งเพลงให้กับรุ่นพี่หน่อย
ยินดี
ไหนๆแล้วช่วงนี้เราได้เจอรุ่นพี่หลายคน พี่ขอหนึ่งเพลงให้กับรุ่นพี่ได้ไหม
ตกหลุมรักรอบที่แลนมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอย่างไร
มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดนสะกด
หนึ่งเพลงให้กับรุ่นพี่หน่อย
ใจ
ไหว ไหม บอกมา โอกาส
บางละจัน
น้องชายของวงบัสครับผม BUS
อุ้ย งั้น
666 Wi-Fi password ของฉัน
ลำบากคน
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา
รักเธอคนนี้ 14 ชั่วโมงเช้าชาไม่เย็นก็ยัง I love you
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
ขอหนึ่งเพลงให้รุ่นพี่หน่อยฮะ
A B C D E F G H I J K L M N O P.